ครับผมอันนี้คือเป็นผลผลิตครับ ชมพู่มะเหมี่ยวครับผม ตอนนี้ก็กำลังออกดอกครับ ปีนี้ก็จะได้กินครับเป็นปีแรก ไม่ใช่ปีที่สองปีแรกคือไม่มี มีดอกแต่ไม่มีลูก ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้กินไหม เอามาปลูกนะครับชมพู่มะเหมี่ยว ฝั่งนี้ก็เป็นพวกอะโวคาโดนะครับ เป็นอะโวคาโด นี่เป็นดอกเยอะเลยนะครับ แต่ไม่รู้ปีนี้จะได้กินอีกไหม เพราะไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขาเลย เริ่มแล้วครับอันนี้ก็เริ่มจะมีลูกละ เห็นละ ใกล้ๆนู่นละเริ่มจะเห็นละ สงสัยนี่ต้องเอาปุ๋ยมาลงให้เขาอีกละ ผลผลิตในสวน ตรงนี้เริ่มเป็นเห็นแล้วครับ ฝั่งนี้ก็ ตกมาฝั่งนี้ก็เป็น ชมพู่มะเหมี่ยวเหมือนเดิมครับ บรรยากาศในสวนก็ลื่น คือ กลับมาขายเสร็จก็มาดูสวนต่อ บรรยากาศ ในสวน